ตำนานจากข้าวฮางสู่ข้าวหอมทองสกลทวาปี มรดกชนเผ่าภูไทย ชาวบ้านนาบ่อ อำเภอวาริชภูมิ จังหวัดสกลนคร เป็นชนเผ่าพื้นเมืองมีชื่อว่า เผ่าภูไทย มีวิถีชีวิตความเป็นอยู่ สร้างบ้านเรือนแหล่งทำกินอยู่ใกล้แหล่งน้ำ ภูมิประเทศอยู่ในที่ราบลุ่มลำห้วยปาหางที่อุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การทำนา ชาวภูไทยเป็นคนช่างสังเกต เรียนรู้ดัดแปลงสิ่งใหม่ๆ การทำข้าวฮางของชาวภูไทย สะท้อนถึงภูมิปัญญาด้านการดำรงชีพ และการถนอมอาหารได้เป็นอย่างดี เพราะข้าวฮางเป็นข้าวที่รักษาจมูกข้าว น้ำนมข้าว และเส้นใยอาหารไว้อย่างครบถ้วน คุณค่าทางอาหารจึงไม่เสียไป พร้อมกับการกระเทาะเปลือกในขณะที่สีข้าว ข้าวที่นำมาทำการผลิตเป็นข้าวฮางนั้น เป็นข้าวอ่อนในระยะใบพลับพลึง คือเติบโตได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ และได้ผ่านการนึ่งทั้งเปลือก ก่อนที่จะนำมาสีเป็นข้าวสาร ทำให้ได้ข้าวที่มีเมล็ดเต็มๆ และมีสีเหลืองทอง ปัจจุบันได้เปลี่ยนชื่อจากข้าวฮางเป็นข้าวหอมทองสกลทวาปี จากการบอกเล่าของปู่ย่าตายายในสมัยโบราณ การผลิตข้าวหอมทองสกลทวาปี หรือข้าวฮางนั้น เกิดจากการที่เกษตรกรขาดแคลนข้าวเพื่อบริโภคในช่วงที่ข้าวในท้องนายังไม่แก่จัด เกษตรกรจำเป็นจะต้องบริโภคธัญพืชอื่น แทนข้าวเพื่อประทังชีวิตไปก่อน ดังนั้นเกษตรกรจึงพยายามคิดหาวิธีการที่จะนำข้าวในท้องนาที่ยังไม่แก่จัดมาบริโภค จึงเกิดการผลิตข้าวฮางขึ้น กรรมวิธีการผลิตข้าวหอมทองสกลทวาปี จากอดีต ที่ใช้อุปกรณ์การผลิตเป็นวัสดุในท้องถิ่น ประกอบด้วยหม้อดินที่ชาวบ้านปั้นเอง มวยนึ่งข้าวที่จักสานขึ้นเองในหมู่บ้าน เตาไฟทำจากดินเหนียวก่อเป็นสามเส้า ใช้ฟืนเป็นเชื้อเพลิง ครกมองหรือมีอีกชื่อหนึ่งเรียกว่าครกกระเดื่อง ปัจจุบันได้นำเทคโนโลยีที่ทันสมัยมาใช้ในการผลิต เช่น ใช้โรงสีเล็กในการกระเทาะเปลือกข้าว ใช้เตาเศรษฐกิจที่ประดิษฐ์ขึ้นมาโดยเฉพาะสำหรับนึ่งข้าวได้คราวละสิบหวด นำแกลบมาเป็นเชื้อเพลิงแทนการใช้ฟืน เพื่ออนุรักษ์ธรรมชาติ กระบวนการผลิตข้าวหอมทองสกลทวาปีในปัจจุบัน จึงเกิดจากการผสมผสานภูมิปัญญาท้องถิ่นกับการใช้เทคโนโลยีทันสมัยเข้าด้วยกัน ขั้นตอนในการผลิตขั้นตอนที่หนึ่ง นำข้าวเปลือกที่ยังไม่แก่จัด คือข้าวที่พัฒนาเมล็ดไปได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ มาบ่มไว้สองคืน ขั้นตอนที่สอง นำข้าวเปลือกที่บ่มไว้แล้วไปแช่น้ำหนึ่งคืน จากนั้นนำข้าวขึ้นมาคัดแยกเมล็ดที่ไม่สมบูรณ์ออกทิ้งไป ขั้นตอนที่สาม นำข้าวเปลือกไปนึ่งจนสุก ขั้นตอนที่สี่ ใช้น้ำเย็นราดลงบนข้าวเปลือกที่นึ่งสุกแล้วให้เปียกทุกเมล็ด ขั้นตอนที่ห้า นำข้าวเปลือกไปผึ่งลมให้แห้ง ขั้นตอนที่หก นำข้าวเปลือกไปสีเพื่อกระเทาะเปลือก ในขั้นตอนนี้จะต้องสีข้าวถึงสิบครั้ง จึงจะได้ข้าวสาร เนื่องจากข้าวที่นำมาผลิตนั้น เป็นข้าวเปลือกที่ยังไม่แก่จัด ดังนั้นเปลือกข้าวจึงหลุดยาก ขั้นตอนที่เจ็ด คัดแยกเมล็ดข้าวที่ยังมีเปลือกข้าวติดอยู่และสิ่งเจือปนทิ้งไป ขั้นตอนที่แปด วัดความชื้นให้ได้ไม่เกิน สิบจุดห้า ขั้นตอนที่เก้า บรรจุถุงหรือขวดเพื่อรอจำหน่ายต่อไป ข้าวหอมทองสกลทวาปี ผลิตจากข้าวหอมมะลิ หนึ่งศูนย์ห้า ตามโครงการส่งเสริมการปลูกข้าวหอมมะลิ ปลอดสารพิษสู่ครัวโลก พศสองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด ที่ผ่านกรรมวิธีนึ่งก่อนนำไปสี จึงรักษาคุณภาพทางโภชนาการ และคุณภาพของข้าว ให้คงอยู่ได้มากกว่าขั้นตอนของการสีข้าวโดยทั่วไป ข้าวหอมทองสกลทวาปี มีจุดเด่นคือ เมล็ดเต็ม จมูกข้าวไม่หลุด มีน้ำนมข้าวและเส้นใยอาหารอยู่ในเมล็ดข้าว อุดมด้วยวิตามินและเกลือแร่ ได้รับการคัดสรรให้เป็นสินค้าหนึ่งตำบลหนึ่งผลิตภัณฑ์ไทย ระดับสี่ดาวของภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในปีพศสองพันห้าร้ ร้อยสี่สิบหก ประเภทอาหาร และได้ตราสกลนครเบสบายจากหอการค้าจังหวัดสกลนคร นอกจากนั้นกลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่ออำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ซึ่งเป็นผู้ผลิตข้าวหอมทองสกลทวาปี ยังได้รับรางวัลที่หนึ่ง ประเภทเกษตรกรและสถาบันเกษตรกรดีเด่น ระดับภาคและระดับจังหวัดในปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบแปด
เยอะเชิญชวนให้พ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เพิ่นเห็นได้เห็นหรือได้ชิมมากินข้าวฮาง กินแล้วจะรู้รสชาติของมันว่าบรรพบุรุษไทยชาวจังหวัดสกลนครนี่เอ็ดข้าวฮางมาแต่ดั้งเดิมก้อนหมู่และ
กินข้าวเมาจะว่าผู้ไทยค่ะ
เยอะให้มันดีที่สุดกินเข้าไปแล้วสุขภาพจะแข็งแรงนะคะ เยอะกินข้าวเมาเว้าผู้ไทยมาบ้านนาบ่อเด้อค่ะเด้อ
กลุ่มแม่บ้านเกษตรกรบ้านนาบ่อ มีความพิถีพิถันในการผลิตทุกขั้นตอน อีกทั้งยังได้พัฒนาปรับปรุงผสมผสาน ภูมิปัญญาท้องถิ่น ให้เข้ากับเทคโนโลยีสมัยใหม่ เพื่อรักษาคุณภาพในการผลิตให้ได้มาตรฐาน
นะครับคือได้รับความกรุณาจากท่าน อธิบดีกรมสรรพากร ได้ช่วยในการเปิดตลาดก็ต้องขอกราบขอบพระคุณนะในในการที่ช่วยเปิดตลาดข้าวฮางของอำเภอวาริชภูมิจังหวัดสกลนคร ทางจังหวัดโดยผู้ว่าการจังหวัดโดยผมเนี่ยนะครับก็สนับสนุนโดยงบ ซี อี โอ ให้ไปเปิดจุดขยายเพิ่มมากขึ้นแต่ก็จะคุมคุณภาพของเมล็ดข้าวดิบนะครับที่จะเอามาแช่นึ่งผึ่งสีเนี่ยให้ได้กรรมวิธีห้ามลัดขั้นตอน
ในส่วนของกรมสรรพากรเองนี้ที่ท่านอธิบดีได้เข้ามาช่วยในการ ทำตลาดให้นะฮะ เพื่อที่จะแสดงให้เห็นว่ากรมสรรพากรนั้นไม่ได้มีหน้าที่เฉพาะเก็บภาษี แต่มีหน้าที่ในการสร้างเสริมสังคม แล้วก็คือการพัฒนาอาชีพของที่เป็นภูมิปัญญาชาวบ้านนะนะนี่คือส่วนหนึ่งของกรมสรรพากรค่ะ
ข้าวหอมทองสกลทวาปี วางจำหน่ายที่ศูนย์โอท็อปของจังหวัดสกลนคร และออกร้านตามงานเทศกาลต่างๆ ในระดับจังหวัด ระดับภาคและระดับประเทศ มาเยี่ยมทุ่งรวงทองของคนภูไทย จะอิ่มทิพย์ไปนาน